ชีวิตคนเราชีวิตหนึ่งจะทำอะไรได้มากมายขนาดนี้เชียวหรือ นี่คือคำที่ผมตอบกับตัวเองและถามกับตัวเองไม่ได้รู้จักกับนายปรีดีพนมยงค์ คงไม่ต้องกล่าวว่านายปรีดีพนมยงค์ทำอะไรไว้บ้างให้กับสังคมนี้ แต่ผมขอคัดเอาข้อคิดหกข้อที่ผมได้จากชีวิตของนายปรีดีที่นายปรีดีไม่ได้เพียงพูดคิดหรือเขียนให้ดูเท่านั้นหากยังทำให้เห็นด้วยด้วยชีวิตของนายปรีดีเอง ข้อคิดประการแรกที่ผมได้จากชีวิตของท่านอาจารย์ปรีดีนั้น คือชีวิตที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนและทำเพื่อเป้าหมายนั้นชั่วชีวิตของตัว เป้าหมายที่ว่าของอาจารย์ปรีดี คือการทำงาน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและความทุกข์ยากของคนอื่น ทำให้ชีวิตของตัวเองมีประโยชน์ต่อคนอื่นตัวอย่างง่ายๆเช่นการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ท่านเพียรทำอย่างกล้าหาญ และความกล้าหาญของท่านก็มีชั่วชีวิตของท่านเองเช่นง่ายๆคือในกรณีสงครามโลกครั้งที่สองที่ท่านเป็นผู้นำขบวนการเสรีไทย นอกจากนั้นแล้ว ท่านยังเป็นผู้ที่ทำงาน ตลอดระยะเวลาที่ท่านมีบทบาททางการเมืองตัวอย่างง่ายๆท่านทำงานสนองเป้าหมายของท่านคือทำงานตามหลักหกประการของคณะราษฎร เช่นประการแรกในการรักษาเอกราช ระหว่างที่ท่านอาจารย์ปรีดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านเจรจาแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมทำให้ประเทศไทยมีเอกราชทางการศาลที่สมบูรณ์ จะว่านี่เป็นการกู้ชาติเล็กๆก็ว่าได้ ในทางเศรษฐกิจท่านก็ได้วางเค้าโครงการเศรษฐกิจไว้ให้คนมีประชาธิปไตยในทางเศรษฐกิจมีความเสมอหน้ากัน ในทางความเสมอภาคท่านยกเลิกเงินรัชชูปการที่เก็บเงินคนไทยคนละหกบาทอย่างเท่าๆกันไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นเจ้าที่มีฐานะดีเพียงใดหรือจะเป็นคนยากจนเพียงใดก็ตามหากท่านเห็นว่าความเสมอภาคคือการปฏิบัติต่อสิ่งที่มีสาระสำคัญเหมือนกัน ให้ปฏิบัติอย่างเดียวกันและสิ่งที่มีสาระสำคัญต่างกันก็ย่อมปฏิบัติต่างกันด้วย ในประการสุดท้ายคือของหลักหกประการนั่นคือการศึกษา ท่านอาจารย์ปรีดีเป็นผู้ประสานการของมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองที่ผลิตบุคลากรและพลเมืองของระบอบการปกครองใหม่ให้ตอบสนองต่อประเทศที่กำลังจะเจริญก้าวหน้าไปในสมัยนั้น ข้อคิดประการถัดมาที่ผมได้จากชีวิตของท่านอาจารย์ปรีดีก็คือ ท่านเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ตัวอย่างง่ายๆท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ความภูมิใจที่สุดของชีวิตของท่านผู้หญิงพูนสุขนั้นคือการที่เป็นภรรยาของผู้ที่ทำงานรับใช้ชาติทำงานอุทิศตัวเพื่อบ้านเมืองที่ไม่คิดหาประโยชน์ใส่ตัวเองเลย ชีวิตของท่านอาจารย์ปรีดี ซื่อสัตย์สุจริตแม้กระทั่งว่าเงินเดือนที่ท่านได้รับท่านก็ไม่ได้สนใจใยดีนะ เงินเดือนได้มาเท่าไหร่ท่านก็ยกให้ท่านผู้หญิงพูนสุขดูแลจนบางเดือนก็ลืมเอากลับบ้านก็มีจนต้องให้เลขาเนี่ยเอาไปให้ท่านผู้หญิงพูนสุขเองแต่ความข้อนี้เป็นแรงบันดาลใจนะครับผมอาจจะไม่ทำตามก็ได้ ครับ ว่าเรื่องเงินทองเนี่ยมีตัวอย่างอื่นอีกอย่างเช่นท่านเป็นผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองมีเงินประจำตำแหน่งให้ท่านอาจารย์ปรีดี ท่านไม่ได้เก็บมาใช้ส่วนตัวหากการให้มหาวิทยาลัยใช้เป็นเงินการเป็นเงินทุนศึกษาแก่เด็กที่ยากจน นอกจากนั้นแล้ว ธนาคารเอเชียที่ท่านได้ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นทุนรอนให้กับมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองนั้นท่านก็ไม่ได้มีหุ้น แม้แต่น้อย ประการถัดมาท่านอาจารย์ปรีดีเป็นผู้ที่ให้เกียรติคนเล็กคนน้อยและเห็นคุณค่าของคนทุกคนในสังคม ดังเช่นเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงมีผู้ไปสัมภาษณ์อาจารย์ปรีดีเกี่ยวกับงานของขบวนการเสรีไทยอันยิ่งใหญ่ ท่านอาจารย์ปรีดีตอบผู้ที่มาขอสัมภาษณ์นั้นว่าอย่าดูแต่งานของผมให้ดูงานของคนอื่นด้วยแม้พวกหลังเขาที่หัวหินก็ตาม การให้ความสำคัญแก่คนเล็กคนน้อยนี้ท่านอาจารย์ปรีดีเคยพูดว่าผู้ที่มีปัญญาไม่ใช่ผู้ที่ตั้งตัวเป็นครูอาจารย์ของมวลราษฎร หากคือผู้ที่เรียนรู้จากมวลราษฎรนั่นเอง ข้อคิดประการถัดมาที่อาจารย์ปรีดีบอกกับผม คือเราต้องรู้จักเสียสละและปล่อยวาง ความเสียสละประการสำคัญของอาจารย์ปรีดีนั้น อาจยกกรณีสวรรคตมาโดยไม่ต้องอธิบายความต่อก็ได้ว่าท่านเสียสละต่อกรณีนี้เพียงใด การปล่อยวางต่อความผิดพลาดของเราเช่นความล้มเหลวของขบวนการประชาธิปไตย ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นั่นก็คือการปล่อยวางเมื่อรู้ ว่าเราควรจะอยู่ในสถานะเช่นใดที่มีประโยชน์ต่อสังคมที่ทำให้สังคมสงบเรียบร้อยได้มากที่สุด ดังพุทธภาษิตที่ยกมาในปรีดีคีตานุสรณ์ว่า ข้าจะอดทนและวางเฉยต่อคำนินทาว่าร้ายเสมือนเช่นช้างสาร ที่จะอดทนต่อศรที่กระหน่ำเข้ามา ครับนั่นคือข้อคิดที่ผมได้จากชีวิตของท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ และท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ก็ได้มีอิทธิพลและแรงบันดาลใจสำคัญต่อผมอย่างมากมาย ตัวอย่างเช่น ผมเลือกที่จะเรียนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ท่านเป็นผู้ประสานการ มากกว่าที่จะเลือกเรียนแพทยศาสตร์ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แม้ว่าผมจะไปเรียนมัธยมปลายที่เชียงใหม่เพื่อความฝันนั้นก็ตาม นอกจากนี้แล้วเมื่อผมผิดหวังในชีวิตกิจกรรมในมหาวิทยาลัย ท่านอาจารย์ปรีดีก็เหมือนจะชี้แนะและนำทางให้ผมได้มาทำจุลสารปรีดีกับเนติวิทย์ มาทำปาจริยสาร จากนั้นก็ได้เข้ามา ทำป๋วยเสวนาคารที่อยู่ภายใต้ฉายาของมูลนิธิเสฐียรโกเศศนาคประทีป ต่อมาก็ได้เป็นกรรมการของมูลนิธินั้น ชีวิตของผม แทบจะเทียบไม่ได้หรอกครับ กับงานทั้งชีวิตที่ท่านอาจารย์ปรีดีได้ทำแต่อย่างน้อยก็ขอจะเป็นฟันเฟืองที่จะทำงานตามอุดมการณ์ของท่านอาจารย์ปรีดี ดังที่ท่านเคยให้สัมภาษณ์ว่าจุดประสงค์ของการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ท่านอาจารย์ปรีดีได้ทำนั้น ไม่ใช่เพียงเพื่อเปลี่ยนพระเจ้าแผ่นดินจากองค์เดียวมาเป็นหลายองค์ หากทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อที่จะบำรุงสุขสมบูรณ์ของราษฎรไทย โดยมีรัฐธรรมนูญเป็นประดุจกุญแจที่จะไขให้มวลราษฎรได้เข้ามามีบทบาทจัดการปกครองตนเอง แม้ว่าผมจะเกิดไม่ทันร่วมสมัยเกิดไม่ทันที่จะได้พบหน้ากับท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ แต่ผลงานที่ท่านได้ก่อสร้างไว้ดีแล้ว ข้อคิดและข้อเขียนต่างๆของท่าน เปรียบประหนึ่งเสียงกัลยาณมิตรที่คอยก้องอยู่ในมโนธรรมสำนึกคอยตักเตือนให้ผมเวลาที่ทำอะไรผิดพลาดหรือคอยให้กำลังใจเวลาที่ท้อถอยหรือท้อแท้ ชีวิตของท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์คงจะไม่ได้มีอิทธิพลหรือแรงบันดาลใจต่อผมเท่านั้นหากคงจะมีอิทธิพลและเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนผู้รักสัจจะแสวงหาความจริงความดีและความงามขอบคุณครับ